สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับ วันนี้นะครับมี test เครื่องกลึงแดงนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ วี Top ทั้งหมด เก้า เครื่องนะครับ วันนี้มีส่ง เก้า เครื่อง test ส่งเช้า สี่ เครื่องบ่าย สี่ เครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลัง test เครื่องอยู่นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ไป นครราชสีมานะครับ test เครื่อง test ระบบ auto ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ของเช้าวันนี้นะครับ ตัวนี้ไปเชียงใหม่ นะครับ ขึ้นเชียงใหม่ ตัวนี้ซื้อผ่าน Shopee นะครับ ตัวที่สาม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปที่ชุมพร ไปชุมพรนะครับ test เครื่องอยู่ ตัวที่สี่ของเช้าวันนี้นะครับ ตัวนี้ ไปที่ ร้อยเอ็ดนะครับ ไปที่ร้อยเอ็ด อ่าส่วนอีกสี่เครื่องด้านล่างนี้นะครับ ที่อยู่ที่เครื่องด้านบนตั้งอยู่นี่นะครับ เราก็จะ test ช่วงบ่าย นะครับ เราจะ test ช่วงบ่าย อ่าจะมีไปไหนบ้างนะครับ มีมีมารับเองหนึ่งเครื่องนะครับ ที่บ่อวินนะครับ ตัวนี้เป็นเอกสารที่ยังไม่ติดนะครับ มีเปิดใบอินวอยให้สองใบนะครับสองเครื่อง ส่งทั้งหมดเก้าเครื่องนะครับ หลังจาก test เครื่องเสร็จแล้วนะครับ ทางร้านนะครับ จะส่งวิดีโอให้ลูกค้าดูทีละเครื่องนะครับ จะส่งให้ดูทีละเครื่อง อ่ะเดี๋ยวมาดูระบบ safety กันนะครับ เวลาเปิดฝาเครื่อง อ่ากรณีที่ป้อมเมฆนะครับ จะวิ่งเข้ามาชนหัวเครื่องนะครับ เรากด auto แล้วเราทำอะไรไม่ถูกนะครับ เราเปิดฝาเครื่องเลยครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ ทุกเครื่อง เปิดฝาเครื่องครับ หยุดทำงานทันที อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกเครื่องเลยนะครับ เป็นระบบ safety ของทางร้านนะครับ หยุดทำงานทันทีนะครับ อ่ะทีนี้ เช้านี้นะครับ ส่งก่อนสี่เครื่อง ตอนบ่ายก็มาส่งกันต่อนะครับ โอเค ลูกค้าที่สั่งเครื่องไว้นะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ